Helloooooo สาวๆจำเขาได้เปล่า วันนี้มากันอีกแล้วกับช่วงเทศกาล Halloween เย้ คือจริงๆเป็นเทศกาลที่ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นอะไรมากหรอกนะ แต่รู้สึกทุกคนจะต้องมาแหวกแบบฉันจะแต่งตัวยังไงไปงานปาร์ตี้ Halloween ดี คือนอกเหนือจากจะเป็นหนู เป็นกระต่าย เป็นแมว เป็นผีซอมบี้ เป็นซอมบี้ มัมมี่ เป็นน่ะจะจะจะเป็นแม่มด เป็น general type ของของผีที่มันจะโผล่ออกมาในช่วง Halloween เนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า normal normal ธรรมดาเกินไป ไม่ เราต้องทำอะไรที่จะบอกว่ามันธรรมดาไหม มันก็ มันก็ไม่ได้ธรรมดา จะบอกว่ามันง่ายไหม มันง่ายค่ะ มันง่ายมาก สองสิ่งที่คุณควรจะมี หนึ่ง สีดำ สอง พู่กัน และซิป แค่นี้จริงๆ ก็สามารถ create Look นี้ได้แล้ว ก็เป็นอันที่เรียบร้อย เป็น Look ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะหา costume ไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรดี Be the shadow เราก็จะเป็นเงาเหลือบอยู่ตามมุมห้องต่างๆ แล้วก็โผล่หน้าออกมาให้คนเขากลัวเล่น เฮ้ Hi จะทำยังไง ไปดูกันเลย นี่คืองาน contour สุดยอดมาก หน้าคุณจะดูเล็กลงทันที แต่อย่าลืมนะ จะต้องอยู่กับ background สีดำตลอดเวลา เพื่อให้หน้าคุณเนี่ยดู merge ไปกับ background มันไม่ได้มีแบบว่าอะไรห้ามอะไร ห้ามทำอะไรไม่ควรทำหรอก เราอยากทำอะไรเราก็ทำไปเลย เราอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนเราก็ตามนั้น เราก็อย่าลืมคอข้างหลังด้วยนะ เราไม่ใช่ว่าทาแค่ข้างหน้า ป้ายไปถึงคอข้างหลัง แล้วยกเว้นถ้าเกิดอยู่ผมยาว ก็โอเค ไม่จำเป็น แต่เราผมสั้นไงถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นแฟนมากกว่านี้ ก็เอา fan brush สิ่งหนึ่งที่พอทำก็คือ พอเป็นหน้าเราช่วงแก้มเนี่ย เราก็ปัดมาทางนี้ แล้วพอจากคอขึ้นไปเราก็ปัดขึ้น แล้วมันก็จะมีเส้นที่มันทับกันอยู่ ระหว่างดิ่งลงมากับปัดขึ้นไป คือเราไม่ได้ปัดในทางเดียวกันทั้งหมด ถ้าเรารู้สึกว่าเรากลัวหน้ามัน เราก็เอาแป้งสีขาวเนี่ย อันนี้เพอใช้ แม็ก Prep and Prep and Prime แป้ง แม็ก Prep and Prime เนี่ย สีขาวฝุ่นๆเนี่ย แตะเฉพาะส่วนเอา ให้เซ็ตหน้าหน่อยหนึ่ง แก้มเราจะได้ไม่เป็นสตรอเบอรี่ แล้วหน้าเราจะได้ไม่มันด้วย ถ้ามันเผลอไปโดนส่วนสีดำไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก แต่รอให้มันแห้งนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าแบบเปียกๆแล้วก็ไปโดนนะ เพราะว่ามันเป็นแป้งแบบ translucent powder แบบสีขาวธรรมดา ไม่ใช่สีเนื้อมันไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วอะ คอนซีลเลอร์ของ แม็ก อันนี้ Studio Finish Concealer Duo N C ยี่สิบ กับ ดับเบิลยู สิบ